นะจ๊ะหนูมา มาเป็นเพื่อนลุงหน่อย หนูก็ตัวน้อยๆ มานอนกับลุงหน่อยนะจ๊ะคุณหนู มานะจ๊ะหนูมา มา มานอนกับลุง มานะจ๊ะหนูมา มา มานอนกับลุง ลุงก็อยู่คนเดียว ช่าง อุ๊ย รอเท่าไหร่หนูก็ไม่มา อุ๊ย ทำไมหนูไม่มา มานะจ๊ะ หนูมา มาเป็นเพื่อนลุงหน่อย ลุงไม่สบาย ลุง โอ้ย จะอยู่หรือจะตายก็ยังไม่รู้ ร้องหาก็ยังไม่มาอีก มานะจ๊ะหนูมา มาเป็นเพื่อนลุงหน่อย หนูก็ตัวน้อยๆ มาหาลุงหน่อยสิจ๊ะหนูมา มารอบดึกเหรอลูก โอ้ย มากันใหญ่เลย มาดึกตึกตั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 ก อ้าว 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 โอ้ย มาแล้ว อะไรเนี่ย <laughs> มา อะไรเนี่ย โอเค มาเป็นเพื่อนลุงหน่อย ลุงไม่สบาย มาต้มยาหม้อให้ลุงกินหน่อย ต้มยาหม้อใหญ่ให้ลุงกินหน่อย ลุงอยากจะกินยาหม้อใหญ่ของหนู ต้มให้ลุงกินหน่อย รักษาลุงให้หายจากโรคภัยไข้เจ็บหน่อย ลุงเป็นมะเร็งผิวหนังนิดหน่อย แล้วก็เป็นโรคเลือดฮีโมโกลบิน มาต้มยาหม้อให้ข้อยกินแหน่ ข้อยสิได้เซา <laughs> มาเถอะแม่